เสร็จหัวกิวแบ่งบอสกันด้วยนะครับ เราจะตีบอสแล้วนี่แหละครับ
บอสอโพ
โอ้ตีอ๋อ
พี่แล้ว5 วีบัฟให้ผมหน่อยนะพี่ AB อ่ะ
ไปค่อยบัฟเลยเข้าไปบัฟ
5 วี5
โอ้แหลกเลยแค่นี้แหลกเลยเนี่ย
5 วีคอยบัฟพี่
ใครตีหินแตกชื่อแรกส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้20 บาท
กูเอาธนูมาคืน
เฮ้ยคุณไม่ได้หรอก มันต้องเป็นซีไฟดิ
แค่นี้ก็แหลกแล้ว
ตั้งโซนให้เร็วนะ มันต้องบุกเร็วแน่
ผมว่าเขาก็เร็ว
มีตัว
ได้ก่อนแค่แหละเตรียมนะ
ผมกลัวว่าเขาได้ก่อนแล้วเรา
เด้งไปแล้ว
โอ้ถ้าเขาได้ก่อนแย่เลย
ในบ้าน
น่าจะรอเราก่อนลองดู
เข้าไป
ไม่ถือเขาได้ก่อนเดี๋ยวถ้าเขามาแค่นี้เราถือว่าเขารอกันในบ้านวะเข้า
บ้านมันลีหมดครับบ้านมันลีหมด
ไม่พี่เขาส่งคนที่ตีเร็วมาตีไงเสร็จแล้วเขาวาร์ปในบ้านมาไง
มันก็ออกมาจากข้างในเลย
เราเคยอยู่กับกิวที่มันตีเร็วๆอยู่นะในบ้านเราจำได้
ไป ไม่ต้องสนใจพี่
เนี่ย
ตัดคนด้วย เจอคนฆ่าด้วยเจอคนฆ่าด้วย
พลังมูลไลท์
083 พร้อมเพย์แป๊บ083
เฮ้ยผมแซงคุณแล้ว
ก่อนค่อยส่งมาเอาชื่อขึ้นก่อน
ผมแซงคุณแล้ว
เดี๋ยวให้ค่าเป๊ปซี่20 บาท
เฮ้ยมันเฮ้ยมีกิวโนอามาว่ะ
เฮ้ยผมถึงห้องหินแล้วผมถึงห้องหินแล้ว
ชื่อแรกนะแค่ชื่อแรกนะชื่อแรกที่ขึ้นมาไม่รู้ชื่อใครอ่ะเดี๋ยวรอดู
แต่บูเป็นคนตีบูคนตีตีเลยบู
คนเรียกพี่แรก
ไม่จะกินเลยตีกัน
พี่แรกคนเรียกดิ
ซอยปาก
ไอ้บู
ไปกันบ้าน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 ตั้งโซน
พี่แล้วจะถึงหินได้ไงผมยืนตีอยู่
ก็ผมไม่ได้อยู่หินอยู่นี่ไงอยู่หัวคุณเนี่ย
ตั้งโซนตั้งโซนครับตั้งโซนตั้งโซน
ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสามนะชั้นสามเหมือนเดิมนะ
ชั้นสองอย่าลืมส่งเลขบัญชีมานะ
ใคร damage แรงแล้วมีมุดรับการชั้นหนึ่งเลยตัดการตายมัน และที่ชั้นสามเหมือนพี่แรกนะพี่แรกอยู่ใช่ไหมชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามอ่ะชั้นสามผมอยู่
ตัวเด็กใครอยู่ในบ้านเข้าครับเข้าครับตัวเด็กใครอยู่ในบ้านเข้าครับ
51 คน
ใครอะพี่ใหม่พี่ใหม่
พี่ใหม่ตัวเด็กเหรอ
พี่ใหม่ตัวใหญ่ตัวหลักเลยหาแนวหาตี้เจออย่างพี่ใหม่อ่ะ
พี่ใหม่
อยู่กับผมนี่อยู่แปดอยู่แปดอยู่แปด
พระแหละ พระไปอยู่ไหนที่ไหนเนี่ย
อยู่แปด
อยู่ที่แปดพระอยู่ที่แปด ได้ยังที่แปดอ่ะ
สถานการณ์ตอนนี้คือบ้านเขายึดกันหมด
โอ้ยเข้ามาตั้งนานแล้วลุง
บ้าน
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยกลางแมปเนี่ยไม่เห็นไง
เอ้ยแต่ว่าแนวนี้น่าจะเลือกถูกว่ะดูบ้านหนึ่งแต่ละหลังคนไม่ได้หนาแน่นมากนะ
เอาของเราให้จบก่อนตอนนี้ไม่ต้องไป
เอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนเพราะบ้านนี้คนชอบมาเอาเยอะนะบ้านกิฟเนี่ย
ใครนะ ใครอยู่ชั้นหนึ่งครับใครอยู่ชั้นหนึ่ง
ตะพลเห็นผมไหมเนี่ยตะพล
ตาต้นไปวิ่งเล่นที่ชั้นหนึ่งอ่ะไปดิ
เนี่ยผมยืนอยู่หน้าพี่เนี่ย
เห็น
มีเดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่มาไง
พี่ละใส่ร้ายเหรอ
พี่
หา damage แรงๆมาอยู่ข้างบนนี่หน่อยชั้นสองข้างบนอ่ะ สองคนสามคนก็ได้เพื่อจะเอานินจาจับ
พี่โป้วางแถบเร็วๆนะพี่ผมรอตีนะ
เล่นชั้นเนี่ยอยากเห็นบรรยากาศชั้นหนึ่ง
นะครับผมยืนอยู่คู่เอ็กฮิล
พี่โอมอยู่ตรงไหนพี่
คู่เอ็กฮิลยังไม่เจอใครนะ
วันนี้น่าจะไม่ได้ปะทะมังดูท่า
คนก็จะปะทะอย่างเดียวเลยครับ
หน้าบ้านอะไรลุงโอมมีเหรอ เยอะเหรอเยอะเหรอ
เฮ้ยระวังนะระวังแต่ผมยังไม่เห็นนะยืนอยู่กับพี่หม่อมเนี่ย ช่วยดูให้อยู่ พี่หม่อมยืนตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้าไปยืนข้างในหน่อยแบ่งจุดกัน
ผมยืนตรงนี้
เดี๋ยวผมเดินเข้าไปยืน
ก็ไม่เท่าไหร่นะ มันมีแค่ มันยังไม่มีคิวไหนมีที่มันมีไป100 คนเลย
คือโชคดีผมว่าเลือกแนวถูกกว่านี้
ใช่ใช่
มาแล้วบอกว่าจะวาง
จริงๆแนวต้นๆผมไม่คิดว่ามันจะน้อยนะปกติ
อ๋อลุงโอมอยู่หน้าบ้าน นึกว่ามีใครอยู่หน้าบ้าน พี่หม่อมตัวพี่
มันก็มีแค่60แนวจะเลือกแนวไหน
ตัวเด็กใครเฝ้าหน้าบ้านให้หน่อยดิ เผื่อมีคนมาอ
เอาคนเยอะแล้ว
ข้างหน้าเลยเหรอ
หน้านอกเลยไม่ใช่ในนี่นะ
เดี๋ยว XQ ไปยืนให้ เดี๋ยว XQ ไปยืนให้
ชั้นสองครับทนายวางแถบเรื่อยๆเลย
ยืนให้ XQ ยืนให้
ชาโต้นอนแดนมาใช่ไหมเต้นใบหน้าบาร์
นินจามาวางโซน ข้างบนอ่ะ ตรงช่องแคบๆอ่ะ
โอเค ยังไม่มีเดี๋ยวยืนดูให้ แล้วใครวางอาหารไว้เราไม่กินครับเนี่ยมีอาหารวางอยู่นะ
วางสโตนสองวงอ่ะ วางสโตนสองวง
ใครวางสลักสี่ดาวครึ่งไว้เราไม่ได้กิน
มาหลอกเมื่อกี้ มาตีกันเหรอ ใช่ป่าวะ
มีคนวางสลักสี่ดาวครึ่งไว้เราไม่ได้กินเดี๋ยวหรือเอามากินนะ
เฮ้ยแป๊บมีคนเห่อปืนไว้เอาปืนมาวอไว้
ตลาดสี่ดาวครึ่งนี่คือ
เนี่ยตือปืนสั้นวิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างพี่
เฮ้ย
ทะเลสมีหรือทะเลสมี
เนี่ยตีลังกาว่า ชมไม่ได้ชมไม่ได้
เดูดิ ด้วย
ไม่วันนั้นถามยังไงว่าปืนอะไรลูกโม่ลูกซองแกบอก357โอเค
ปืนแก๊ปมาดิ
ปืนสั้น
เดี๋ยวเจอจุดสองห้อยผม
จุด
ห้อยตลอดอ่ะคุณอ่ะ
แย่
ไอ้ปืนที่ไม่ใช้งานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วผมสูบบุหรี่นะครับแต่ผมไม่สูบบุหรี่
สีไพ่ไอ แบงค์เอาตัวไหนไว้ไหน
โดนแย่ง
ไหนอ่ะ
โดนแย่งทั้งวันอยู่แล้วตอนเนี้ยแม่งไม่เห็นหน้าบอสเลย
แบงค์เอาหน้าตัวไหนไว้ไหน
หน้าวาวเฮ้ยมีคนเข้ามามีคนเข้ามามี
คนเข้ามามีคนเข้ามา
ไปตัดบอสได้วะ
ตัดใคร
วัดเหรอ
ตัดใคร
คุณไปตัดกระต่ายตัดอะไรมันเงี้ยข้ามมาหน้าวาร์ปเหรอหน้าบ้าน
หน้าบ้านเรานี่แหละมันอยู่ใน safe zone มันไม่ออกเลย
ตกลงเข้ามายังใช่ไหม
เอาง่ายๆนะข้างๆเราทั้งสองอันนี้มีคนจองไปแล้วนะครับบ้านข้างๆเราทั้งหมดนะ
บ้านสำรอง โอ้โหแม่งแน่นทุกหลัง
เลยหน้าหนึ่งคนเล่นเยอะ
บ้านหนึ่งมีบ้านหนึ่ง
ที่สามอ่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะเสียนะเอาให้ได้ก่อนแล้วกัน
บ้านสำรองเนี่ย
เนี่ยลูน่าหนึ่งอ๋อลูน่าหนึ่งเราไม่เอาใช่ไหม
คือบ้านหนึ่งได้หมดแหละจริงๆผมไม่ติดนะถ้าสู้ไหวเอาหมดหลังไหนก็ได้
แล้วหลังนี้ของครบยัง
งั้นบูไปลองไปดูลูน่าหนึ่งก็ได้นะแล้วเอาที่เราไหวอ่ะบ้านหนึ่งเอาหมดไม่เลือกตอนนี้เลือกไม่ได้สถานการณ์ตอนนี้
ลูน่าหนึ่งใครยึดอยู่ตอนนี้
คิว50กว่าคน
ชื่ออะไรวอลเลอร์วอลเลอร์
ไปแจ๊ะดีกว่า
โอลาเชียน54คนเดือดนะเขาเดือดอยู่นะ อินฮี
เฮ้ยมีคนมาเยี่ยมเว้ยมันมีคนมาเยี่ยมบ้างเลยลูน่าหนึ่งอะเยอะนะ
เยอะเพราะว่าบ้านนั้นคนน้อยไงเป็นเป้าอยู่แล้ว
ไม่มันมีคนมาโอ้ใครเยี่ยโอ้แม่งขี่มังกรฟ้าแม่งข่มกูเลยไอ้สัส
โอ้
ไม่กูไม่ตีบ้านไอ้กิวที่คลองลูน่าหนึ่งเนี่ยขี่มังกรฟ้าอยู่หน้าบ้านนะพี่
พี่แบงค์อย่าไปยอมเอามังกรขาวเขียวมาโชว์
ขี่เสืออยู่เนี่ยตอนนี้
มังกรขาวเขียว
กลางดูเดือดด้วยลูด้าหนึ่ง
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แม่งแรงว่ะเจอแม่งหมดอมตะตายเอ็งแม่งละ
ไปดูได้นะไปแตะได้นะตีแตกไม่ได้นะ <laughs> บอกก่อนนะ
ไม่ต้องตัวมีมุดออกมองไปว่ะพี่แม่งเราเดินไปดื้อๆอย่างเงี้ยมันกันได้ว่ะ
อะไรวะเนี่ย
เป้าอยู่
ล็อกแดกกันเนี้ยเทเลทัปปี้นะ
สงสัยต้องกันบ้านแบบจริงจังทุกวีคแล้วมาดูทรงแล้วถ้าแนวมันเหลือแค่นี้น่าจะเดือดทุกวีคกว่าดูแล้วน่าจะเริ่มไม่ชิวแล้ว ทัวร์ต้องมาลงสัก
แบงค์ โบ๊ทไอ้โบ๊ทอยู่ในดิสป่ะเนี่ยโบ๊ทอ่ะ
ไม่ได้ on ปะไม่ได้ on ครับไม่ได้ on มีแต่พี่ก๊อฟ on
เป็นยังไง
ที่ผมออนดิเดี๋ยวผมจะมาฟังเต้าพี่นิวเนี่ย มาฟังเรื่องเต้าวะเนี่ย
นี่น่าจะรอดนะครับเหลืออีกประมาณ8 นาที
ยังสิ้นใจไม่หาย
นะยังไม่สงบนะ
เออใช่ใช่
สงครามยังไม่จบ
มันไม่เยอะนะแต่มันแรงว่ะแม่งเข้าชั้นสองไม่ถึงวาร์ปเสียตายอ่ะ มาคนมันพอๆกับเราเลย
เออถ้าอย่างนั้นน่ะ กลับมาครับกลับมากันบ้าน
7 นาทีเยอะอยู่นะ
เออ
บูบอกว่าจะหลุดชั้น3ไปเหรอวะแสดงว่ามันก็ตึงอยู่นะแต่ว่าก็ยังพอ
ไม่เครื่องพี่โหลดช้าไงโหลดชั้นสองเสร็จปุ๊บแม่งโหลดจอเสร็จตายแล้วอ่ะ
พี่โอมบอกคุณอ่อน
เฮ้ยไม่ใช่ตัวผมพี่ตัวสีไฟสีไฟ ตัวผมแม่งเป็นพระเอออยู่ในบ้านเนี่ย
นี่พี่พูดมาแล้วนี่พี่โฟส
เอาตรงนะไอคิวไม่เห็นใครสักคนเลยแต่ระวังนะพอไม่เห็นเนี่ยน่ากลัวเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาสัก5 นาทีมันต้องส่งคนมาไล่แจ๊อะไรมันก็กันบ้านมันเหมือนกันแหละเรากันไว้เถอะ
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน นาทีสุดท้ายก็ต้องกันนะ
ตัวละครแกชื่ออะไรวะ
เรากัน
เข้าไม่ได้แข็งแข็ง ลุ้นหน้าหนึ่งแข็งเข้าไม่ได้ ไม่ก็ต้องเอาตัวมองมุดไปอ่ะ
ประชากร55คนจะเอาอยู่ไหมฮะ
บวมไม่ทำอะไร
เฮ้ย คนตัวมุดได้ไปอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวเด็กมามุดกิวเปล่าข่มไว้ก่อนว่ามีคนเยอะ
มีจะเพเดทไปได้ไหม
เมื่อก่อนเคยใช้กลยุทธ์นี้อยู่นะ แต่มันที่มันเริ่มเยอะอัดกันไม่ไหวอัดกันที20 กว่าที่อย่างเงี้ยอ้วกแตกตายตัวเด็ก ยึดไปก่อน
มันดับ
ว่าเราก็พอมีคนอยู่
ไอ้นี่ไงที่เขา
สังเกตตัวแยกล่างข้างบนนะ ตัวแยกล่างข้างบนวิ่งไปหน้าวาร์ป
5 นาที 45 วิ
ข้างหน้านั่นแหละมันตี
มีคนรู้สึกอะไรไหมทำไมวันนี้เวลาเดินนานนาน
เฉยๆอ่ะผลเฉย
ก็วันนี้เรานั่งเฝ้านาฬิกามันก็นานปกติเราไม่ได้เฝ้าเราหิว1 นาทีแม่งเหมือน5 นาที
โอ้ชั้นสองขอ skill อีก
ลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆชั้นสอง
มือล็อกครับ
ทำดีทำดีใส่ทุกอย่างที่มีลงมาเรื่อยๆฮะ
SXQ จะกลายเป็นพาร์ทเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย
วิชั่นไฟลับคือคูลดาวเฟสกดต่อ
จะขายของขายของแดกกินหมดแล้วตอนเนี้ย
เต้นได้
พี่ขายเอาไปซื้ออะไร
XQ มีตังอยู่ 1,700M
ทำไมตีมิดอ๋อมา safety ดิ มา safety ต้องยิงทะลุ safety ปีใหม่ปีใหม่ buff ให้หน่อยปีใหม่
ครับพี่แบงค์ขายจินเอาไปทำอาชีพอะไร
ขายดึงของดิ
ใคร
ได้ไอดีใหม่แล้วเล่นไอดีใหม่เนี่ย
ใครอ่ะ
ใคร
อ๋อตัวแบงค์อ่ะเหรอ
ไอ้สีไพ่นะ
เออ
เอ้าตัวใหม่ตัวใหม่กับตัวไหน
ตอนนั้นได้ตัวใหม่มาเนี่ยนะ
โดนจับศึก
อ๋อพี่ได้สีไผ่แล้วไง
เล่น
เขาเล่นสีไพ่อยู่เนี่ย
เล่นเยอะกว่าตัวตัวเองอีกตอนเนี้ย
ไอ้แบงค์ตัวแบงค์กาโม่ไม่ค่อยได้เล่นเลย
พิมพ์มาทีผมไม่รู้เลยใคร
ตัวเดียว
จะเปลี่ยนชื่อเลยพี่
เปลี่ยนชื่อหน่อยดีกว่ามั้ง
มี
เจ้าของไอดีจะเข้าไอดีทีต้องพิมพ์บอกให้เข้าอ่ะเข้ามาช่วยอันนี้หน่อยอย่างเงี้ยมันถึงจะเข้าอ่ะ
เรามีฮิวฮีแล้วเราต้องมีฮิวอะไรอีก
หลวงพี่เอาอะไรมาวอเนี่ย เอาหุ่นแล้วหลวงพี่ไม่ทิ้งหุ่นเหรอ
อยู่หน้าจอป่ะเราอ่ะ
อยู่ดีวิ่งไปดุกดิกดุกดิกเนี่ย
เขาเรียกร้องให้พี่เห็นไง
จะเรียกร้องความสนใจเหรอ
นี่เอาดาบปักหัวเลยนี่ เนี่ยเขาทุบทุ่มหุ่นใส่ผมแล้วพี่และ
ตอนนี้พอสอกำลังดัง
เฮ้ยเขาบัฟสัทนาผมด้วยวะพี่ผมไม่มีเขามีว่ะ คุณบัฟผมเหรอคุณบัฟผมเหรอ
เหลือเวลาอีก2 นาที 55 วิ
นี่ขี่มังกรโชว์คุณมีไหมคุณมีไหมขี่ดินี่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  นี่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 
โอ้โหแน่นทุกบ้านเลยวะ โอ้โห
นี่นี่นี่กิ้งกือคุณมีไหมนี่นี่กิ้งกือนี่
ไอ้มังกรต้มไอ้มังกรสเลนี่
ไม่มีบ้านให้เก็บเลยอ่ะ
แน่นทุกบ้านเลยอ่ะแน่นจริง รวมแนวแล้วแม่งชัดเลยอ่ะแน่นแบบ บ้านสี่มึงยังไม่เปิดเลยตอนนี้เมื่อไหร่มึงจะเปิด พูดถึงเกมนี้นะวอมาจะ2 ปีนะมึงยังไม่เปิดบ้านสี่ทีเลย
ยังไม่เห็นปรากฏการณ์นี้เลย บ้านเต็มสามบ้านเนี่ย
เต็มทุกเต็ม12หลังเย็ดเข้3 4 12เต็มเปี้ย อ้อกันเสร็จแล้วก็เนื่องจากสถานการณ์วอลมันเดือดกว่าปกตินะฮะก็อย่าไปตีหินนะฮะ มันจะนอนวัดของจริงเลยนะอันเนี้ย มันจะไม่ต้องสืบเลยนะ
เดี๋ยวมันจะบุกไม่ได้
ไม่หรอกตีไม่ได้หรอกน่าจะจบ น่าจะจบทุกบ้านแหละ
วิทเลียมี100 คนเหรอ
เฮ้ยในลูน่าหนึ่งโดนสะกิดนะ
อ๋อลูน่าหนึ่งเหรอ
วิทเลียมี100 คนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขาไปอยู่กิฟ3วะ
อยู่เด็กก็เปล่า
สายชิวอ่ะ
เฮ้ยไม่น่าจะนะไม่น่าจะนะ
ร้อยเป๊ะเลยนะ
ก็เหมือนเราพี่คนจริงมี50อ่ะตัวเด็กอีก20อ่ะ
ไม่แต่เราก็ไม่เคยเอายัดมา100 คนไง
ไม่เราจะโกงตัวเลขอะโกงได้
ทีนี้เราตีมอนบ้านไหนทีเนี้ย
จะทำก็ทำได้นะแต่เราไม่ทำเลย
นี่เราตีมอนบ้านไหนวะ
ถ้ามีกิจกรรมที่มันต้องใช้100 คนก็ต้องทำอาจจะต้อง
ไม่มีบ้านเลยพี่ต้นบ้านตรงบ้านสามมันเต็มหมดแล้ว
บ้านสี่ ไม่เปิด
บ้านสี่มันยังไม่เปิด เนี่ยแน่จริงขี่หุ่นยนต์เหมือนผมนี่หลวงพี่มาเนี่ย
43 วิครับอดทนไว้กั้นหายใจ
เกินคาดอะไร
เอามาเต้นมุกจิ๊กซอว์ทองได้อีกแล้ว
โอ้จิ๊กซอว์ทองอีกแล้วคุณโอ้โหจิ๊กซอว์ทองแล้ว
มีคนกิวอันติมา
แต่หน้าน่าจะมี
แต่ไม่น่าเข้า
กล่องสุ่มจิ๊กซอว์นะ
ฮะ
ยังอยู่วะพี่ละ
กล่องสุ่มจิ๊กซอว์พี่
ห้องหินเดินตรวจเลยนะครับ
เนี่ย
จบอย่างสวยงาม
มันน่าจะทะลุ500-600อ่ะเพราะว่ามันบอสมันตียากขึ้น
เนี่ยผลผมขิงแล้วเนี่ย
บอสอะไม่ได้ตียากขึ้นคน แย่งมาก
ใช่จิ๊กซอว์ราคาน่าจะขึ้นอีก
เฮ้ยจิ๊กซอว์
มันจะมีกล่องมาสุ่มอยู่25 เหรียญแมว
หนึ่ง
โ
อเคขอบคุณทุกคนนะครับ
25 เหรียญแมว กล่อง25 เหรียญแมวอ่ะ แพทหน้า
กูจะไปตีมอนที่ไหนได้วะเนี่ย
วันอาทิตย์เราก็ยังลง WOC เหมือนเดิมนะฮะ
ไม่มี
มาก very good แม้ว่าแนวจะรวมแล้ว เราก็ยังสามารถของบ้านหนึ่งได้อยู่
ใช่ยังของบ้านหนึ่งอยู่
แสดงว่า
ของจริง
แสดงว่าดวงดีอยู่สุกแนวดวงดีอยู่
เลือกถูกเลขมงคล
คนย้ายจับแล้ว
ครับครับพี่มันไม่มีบ้านให้มอนตีเหรอ
ไปบอไป
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
เอาลุงแล้วไง4 ทุ่มให้ไปลุมแนวนู้นไหมเอาไง
อะไรอ่ะ
จะให้ไปลุมแนวนู้นไหมหรือว่ายังไงตอนนี้
แล้วแต่คุณเลย
มันมีเจ้าของแล้ว
ไม่มีมอนให้ตีสักแนวก็ต้องย้าย
ถ้าคุณว่าไหวคุณก็เล่นแนวนี้ต่อไปคุณ
แนวนี้เล่นได้แต่คืออยู่ที่ใครเจอบอสอะแค่นั้นอะ
แนวอะไรนะพี่แหละ59
บอสเนี่ยสิ
59 59
อยู่ที่แม่งไม่เจอบอสนี่แหละ
59 TS เหรอแนวเกือบสุดท้าย
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็อยู่จาก1.7มาไง
แนวปลายๆอยู่แล้วไง
ตอนผมจะเลือกแนวลงวอลวันนี้นะพี่ผมคิดในใจนะผมจะไม่เลือกแนวต้นกับแนวท้ายแนวกลางแนวเลขคู่เพราะว่าคนแม่งจะลงเยอะไม่รู้อะไรนะรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะ คนไม่เยอะเหรอพี่59อ่ะ
จริงอ่ะเราจะรวมเป็น31นะแนวเราแนวคิวเรา
ลอง1 1 2 2 3 3 4 4แค่ดิ
แนวคิวเราเป็น31
ไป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 
31
go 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 ใช้มันไม่ได้แล้ว
เออพี่แหละรู้หน้าสามมันเมืองไหนอ่ะ
ลูน่า3กิฟไง
เราโชว์แป๊บไปดีกว่ามั้งอะไรนะTS 30
ไปไปไปแต้มหน่อย
กลับมาล่าบอส30
ผลไม่ว่างเลยสักแนวอะผล
ไม่ไทย30พี่
ก็นั่นแหละอ๋อไทย30
สาม
ผมย้ายมานี่นะพลย้ายมา5
ไม่เรากดย้ายง่ายพี่
ใครจะล่าบอสระวังเรื่องย้ายแนวนะ
เดี๋ยวก่อน
ครึ่งชั่วโมงมาครึ่งชั่วโมงเอง
เดี๋ยว
นี่เพิ่ง18เอง
เดี๋ยวนี้บอสมันรียังไงอ่ะมันนับเหมือนเมื่อก่อนปะ
ไม่นะ
บอสอะเกิดเวลาเดิมแต่ delay ย้ายแนวครึ่งชั่วโมง
อ๋อเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ
ใช่
ไหนบ้านสามไม่เห็นมีมอนเลย
นี่ก็สบายดิ30บ้านไหนว่างบ้าง โอ้โหนากา3โอ้โหดอลฟินอยู่นี่เหรอดอลฟินก็หาคนอยู่ผมเห็นประกาศใน
มันไม่ใช่
กลุ่มเฟซอยู่
ใช่ไหม
เซลแม่ไปยืนทำไมตรงนั้น
รู้
มีคนยึดแล้วมีคนยึดแล้วเข้าไม่ได้แล้วมีคนยึดแล้วไอพรสองว่างพรสองว่าง
เอ้า เดินเขาว้าพอดี
แม่งตีมันตีเปลี่ยนหินมันตีเปลี่ยน
หินให้หน่อย
ตีเปลี่ยนนี่ว่ะแม่งกลยุทธ์ตีเปลี่ยนนี่ว่ะ
ได้มาเก็บแต้มต่อยาวๆ
ไปพรสอง
ไม่ทันแล้วมั้งทีเดียว
ตุกมาพรสอง
พรเซาครับเหลือ XQ ย้ายกับแนวแล้วกันไม่ต้องมาเกียด
ไม่ปาร์ตี้เต็มว่ะ
วาร์ปในบ้านเร็วกว่าเดินนาน
ใครพาผมมาเนี่ยนี่มันพอหนึ่ง
อ๋อไม่
อะไรครับสวัสดีครับ
เข้ามาตาโอมเข้ามาที่เต็มมาเมื่อกี้
เฮ้ยได้
แล้วตาโอมไม่เข้าที่ตาโอม
เดี๋ยวมีมอนถ้ามันมีคิวยึดครองอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
ยังมอนเต็มเลย
ตอนสองไหนเนี่ยพี่
อ๋อไม่ใช่ครับคนละแนวครับ
30พี่30
ไปไหนเลย
แนวลดลงนี่ดีไหมเนี่ยจากที่เล่นมารู้สึกไงแนวลดลงเป็นเรื่องดีไหม
เออเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะอย่างเดียวแค่นั้นครับ
ดูมันวุ่นวายขึ้นนะแนวมันดูแน่นๆทุกแนวเลย
วุ่นวายดิจะฟาร์มมันก็ไม่มีที่ฟาร์มแม่ง
พี่ต้นผมฟาร์มคอมมานโดเงินผมหายไปแค่ 3M นะฟาร์มกลางคืนอ่ะ
ไม่ทำไมเราไม่มองว่าพี่ได้น้อยแล้วคนอื่นเขาก็ได้น้อยก็
มันได้น้อยทุกคน
ใช่
ผมว่ามันทำให้ เกม
มา
ดูไม่
ดูคึกคืนดูคึกคืน
เราไปยึดติดกับ
ไม่แย่งกันเดี๋ยวไปดูอื่นเนี่ย
มันคือคืนอยู่แต่ว่าคนที่ว่ามันเล่นใหม่ๆอ่ะตามไม่ทันเขาอ่ะนั่นแหละมัน
เพราะว่าคนเล่นใหม่ที่ไม่ซื้อไอดีนะที่ไม่สมควรเล่นแนวนี้เลย
เออใช่ไม่ซื้อไอดีไม่น่าไหวอ่ะแล้วก็ระบบการวอลในเกมมันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะไม่งั้นแม่ง ความได้เปรียบเสียเปรียบมันห่างกันจัดๆเลย
ไปคิวเราเต็มเลยเว้ยคอนสอง
มีคนมุดไปแต่ตรงไหนวะ
ตอนแรกผมไม่มีตะกี้เห็นหันไปเต็มเลย <laughs> คิวเราเดินกันว่อนเลย
เฮ้ยมีคนมามีคนมาฆ่ามัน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 ฆ่า
สิ่งที่มันจะเดือดร้อนก็คือคนขับ
เอาโดนเปลี่ยนบ้านเหรอ
ปล่อยให้มันเจ๊งไปเถอะไอ้พี่ไอ้พวกคนขับอ่ะ
เออ
ฟอนสองต่อฟอนสองต่อ อ๋อเดี๋ยวยังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้มันนับเวลามันติดเวลา
สรุปไอ้นาการหนึ่งแนวเราอ่ะ19อ่ะที่โดนกวนตอนแรกเขาก็จบนะเขาก็ได้สรุป น่าจะไม่
มันมีคน ไม่มันไม่ได้มีคนแจ้หินมาแค่เป็นคนเข้าไปเฉย
ไปป่วนเฉยๆใช่ไหมเออไม่ได้ จบหมดเลยแนวหนึ่งจบแนวบ้านหนึ่งจบทุกอันเลย
ๆไปดูแล
เหลือพรสองกิฟสองกิฟสามนากาสอง
อ๋อ
พี่ว่างไหมแบงค์
เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
พี่ว่างไหม
ๆใครเตะผมวะ
หนึ่งสองสาม
พี่ว่างไหม
ไม่ว่างไม่ว่างที่เต็ม
พี่แล้วสองสองแล้วนะ
ฮะ
มันก็
ผมย้ายมา
ออกเยอะ
ย้ายมา57แล้ว59แล้วคนย้าย
เก้า
เอาเลยครับมาหลอกตีได้เลย
กำลังกลับ
ตั้งไว้แล้ว
กำลังกลับ
เอาพารามาแม่งยืนได้ฆ่าได้เลย
อ๋อบ้านมันป้องกันดีเยี่ยม
ซ่าแล้วก็
ระบบเหมือนเดิมใช่ไหมถ้าอยู่ต่างแนวมันตีหินไม่ได้ใช่ไหมระบบอ่ะ
เดิม
น่าจะเหมือนเดิมครับ
กดตามเดี๋ยวพา
ไม่แนะนำไม่ทำนะแต่นี่จะแอบไปลองทำดู
วาไป เร็ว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 
แอบไปส่องก่อน
ใครมาพิมพ์ว่า Hello Bo ไอ้เหี้ย
Hello Bo แอบเข้าไปส่องก่อน
เออ ไอ
สเลเยอร์มันวาร์ปได้เหรอโกงนี่หว่า
การ์ด การ์ดบอสหมึกมันจะมา EP 3.0ใช่ไหม
เออวันนั้น GM แม่งเอาลงประมูลอ่ะแม่งคนดึงอย่างเยอะ
32,000เมื่อวาน
เออ
เอ้ยวันไหนวะอาทิตย์นู้น
นี่ที่บอกว่าบ้านสี่ไม่เปิดนี่คือเข้าไปลองแล้วมันไม่เปิดใช่ไหม
มันไม่ได้
มันยังไม่ให้บริการครับพี่
ดูสิ
มันเข้าไม่ได้ปะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้าไปเลยครับผม
ไม่มันไม่เปิดไม่เปิด
ไม่มีวาร์ปด้วยมั้งใช่ไหม
ใช่
วาร์ปแต่เข้าไม่ได้ไม่ชัวร์จำไม่ได้แต่ไม่ได้อะเข้าไม่ได้ เอ้ยมียูนิตี้เฝ้าอยู่ในหิน
ยายกูซ่าเก็บเวลไปเลยครับเก็บแต้มไปเลย
ตีไม่ได้ตีไม่ได้มิส มิดแหลกเลย มิดด้าม
ไปเลย
มิดดั้มอะไรมิดดั้ม
<laughs> มิดด้าม โอ้ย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 
กลางขามันเปิดไม่ได้แสดงว่ามัน drop จากบอสเดบีแหละ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ตีไม่ได้ตีไม่ได้ถ้าไม่ใช่แนวกิวตีหินไม่ได้ ชัดเจน
เนี่ยมันมีคนวิ่งเข้ามาเนี่ยฆ่ามันดิมันวิ่งมานู่นแล้วเนี่ย
อ้าววอสองมีคน
โอ้ยเหี้ยวิ่งเร็วด้วยมันจะวิ่งไปตีหินแล้วมุดมันมุดด้วยเอ้า
แบงค์เป็นแนวไหนพี่แบงค์
แนวนี้แหละมีคนเข้ามาเนี่ย
ไม่แนว30นี้ใช่ไหมอยู่30ใช่ไหม
30นี่แหละ สู้ไปสัก2 อาทิตย์ก่อนไม่ต้องหาหรอกเวลาบอสนอกขี้เกียจตอนนั้น รอให้คนมันนิ่งๆแม่งหน้าใหม่ทุกเว็บอ่ะ
มันยัง
ผมจะมี
ยังตกลงสัมปทานกันไม่ได้ตอนนี้
พี่แบงค์ก็แซ่บๆพี่แบงค์ก็ฟาร์มไอ้นี่เลยฟาร์มกามเลยยืน auto แม่งทั้งวัน
โอ้โห
ใจวะ
นี่ไหมติ๊กกาวแล้วปล่อย
ไม่ดักเอาตรงบอสเลยยืนออฟไลน์ฟาร์มตรงนั้น
แต่
เฮ้ยมีคนแจ้งหินแล้วมีคนแจ้งหินแล้ว
รอชั้นสามเลย เราฆ่าได้เยอะเลยแกโอ้โหบาดแต้มขึ้นรัวๆชั้นสามชั้นสามรอชั้นสาม
17% แต้มไม่ขึ้นแล้วอ่ะไม่มีคนให้ค่าว่ะแม่งยืน safe zone เต็มเลย
ไปฟาร์ม geographer เดี๋ยววะ
วิ่งเข้ามาโดนน้ำแข็งกูไอ้สัตว์ แอดเหรอแอดจะวิ่งเข้ามาใส่กูทำไม
วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งไปตรงบ้านมันเลยตรงกลางเลย
มาโดนน้ำแข็งกันสิ
คาได้นิดนึงเอา
ไปพอละแต้มไม่ขึ้นละมันมีคนให้ค่า
ขึ้นอยู่มันมีคนออกมาอยู่
ไหน
นี่ไงอยู่หน้า